เทื่อบาดนี้ สอนวิธีการใช้แอนดรอยด์ การอัปเดตซอฟต์แวร์มัน นั่นล่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีเบิ่งวิธีนั้นมันอยู่หม่องใด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ทุกคนเข้าใจ ว่าสิอธิบายเป็นภาษาไทยก็ขี้คร้านเขียนเว้ยเนาะ นี่แหละ เอาเป็นภาษาบ้านเฮานี่แหละ เข้าใจง่ายๆ กัน โทรศัพท์ไผอืดไผหนืดก็เฮ็ดตามผมบอกได้เลยเด้อครับ มันสิมีหม่องอัปเดตอยู่ ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ สวัสดีครับ อีกเทื่อ ผู้ใดยังบ่ฮู้การตั้งค่าโทรศัพท์ อัปเดตเครื่องไม้เครื่องมือเฮาก่อน ก่อนสิใช้งาน เบิ่งนี่เด้อครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นมันก็บ่คือกัน นี่ มีวงตั้งค่าอยู่เทิง ให้ทุกคนแตะเข้าไปเลย อ่านเบิ่งรายละเอียดทางล่างมัน มันสิอยู่เกี่ยวกับอุปกรณ์เฮานี่แหละ ให้เบิ่งเวอร์ชันเฮาอัปเดตหรือยัง เฮาก็กดเบิ่งเวอร์ชันแอนดรอยด์เฮาอัปเดตหรือยัง ของผมอัปเดตวันที่ 5 กรกฎาคม ปีจักหมายความว่าจั่งใดดอก 2500 2023 กดออก โทรศัพท์แต่ละรุ่นสิมีบ่คือกัน สิอยู่ในตั้งค่านั่นแหละ ให้ทุกคนไปหาเบิ่งเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ โอเค ผมเห็นหลายคนถามอยู่ โอเคครับ ขอบคุณครับ